สวัดีครับผมผมบอลเพชภูมินะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับสัมภาษณ์คนที่น่าตื่นเต้นมากครับคุณยุวัธิดาครับผมสวัสดีค่ะสสวัดีครับคุณยุวัธิดานะครับก่อนหน้านี้คือเป็นเขาเรียกว่ายังไงเด็กครับคลอดใช่ไหมคือมีน้องมีน้องนะครับแล้วก็จากส่วนตอนก่อนมีน้องนี ก็คือพอเป็นเป็นคนที mm ่คลอดคลอดก็ค <ều> mm ือ hmm. ผ่าคลอดนะคะก็คือตอนน้ำหนักตอนหลังผาคลอดค่ะ84บกิโล84กิโลค่ะแล้วก็พอหลังจากที่คลอดน้องมาหกได้6เดือนแทนปกติน้ําหนักต้องลงใช่ไหมคะน้ำหนักก็ยังอยู่ที่84แถม8 5ขึ้นเลยค่ะ85 86หเลยเป็นเพราะอะไรครับก็คือก็คือ กันนะคะคก็ <S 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 มัน <S <S มันก็ไม่ลดนะคะคือถ้าเป็นปกติถ้าคนอื่นหลังคลอดประมาณท่าหเดือนเขาบอกว่าจะลดใช่ไหมคะนะคะแต่ว่านี้ไม่ลดเลยไม่ลดเลยใช่ค่ะดังนั้นก็เลยต้องหาทางออกใช่ค่ะก็เลยหาทางออกสุดท้ายก็เลยก็เลยทางออกอยังไงบ้างก็ก็เลยได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ของเจอเน้นะคะคะ่ะท,ที่เรียกว่า B B อันนี้ก็คือตัว B B ลดน้ำหนักนะคะบบน้ำหักผมก็คือตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวรีเซิร์ฟอะค่ะตัวรีเซิร์ฟนะครับผม แต่ละตัวนี้เป็นยังไงบ้างก็คือตอนนั้นนะคะยูมีคนแนะนําให้ยูทานก็คือยูเริ่มทานนะคะก็คือหลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่คือเริ่มประมาณวันที่ห้ามกกะลาเพราะว่าน้องนะคะทานนมกับยูถึงประมาณทันวาแล้วก็เริ่มมกราคายูก็เลยลองฉลองก่อนนะคะคือหลังเทศกาลปีใหม่ฉลองีใหม่ึงเต็มที่เต็มที่ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานมื้อดึกแล้วก็ชอบทานหมูกระทะมากอะไรอย่างนี้ค่ะก็คือก็เลยแบบได้เลิกก็คือเริ่มวันที่ห้ามักกะลา ก็เลยเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์อย่างจริงจังนะคะก็คือเริ่มทานมีบีแบบนี้นะคะ่ะทุกมื้อนะคะไม่ได้ฟิกว่าจะเป็นก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารแต่ถ้าสมมติทานหลังอาหารนะคะก็คือจะทานเลยก็คือทานครั้งละสองเม็ดนะคะทุกมื้อเลยเช้าบ้างเย็นถ้ามื้อไหนอะคะ่ะมีมีไปทานมือ้อดึกก็จะก่อนนอนก็จะเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนเช้าอะค่ะก็จะทานรีเซิร์ฟหนึ่งซองแล้วก็ตอนตอนก่อนอนอนก็จะรีเซิร์ฟหนึ่งซอง ถาววันละสองซองแล้วก็ถามว่าออกกําลังกายไหมไม่ได้ออกค่ะไม่เป็นคนไม่ชอบออกกาลังกายแล้วก็ยังทานขนมจุกจิกอยู่ก็คือทานก็ทานขนมทานอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนก็คือไม่ได้อดอาหารมากไม่ไม่ได้อดอาหารคือแค่ควบคุมควบคุมอาหารคือแบบว่าไม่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 ได้ทานเยอะคือปกติต้องทานข้าวสองจานสอจานก็เหลือจานสองจานค่ะก็เหลือจานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็คือยังมีช like ีว um. ิตที่ไม่ได้อดอาหารจนหิวงมโซอะไรอยเงี้ยใช่ค่ะก็คือทานปกติก็คือถ้าถ้าทุกคนเห็นเห็นอยู่ใน Facebook ก็คือก็ยังชอบทานข้าวเหนียวมะม่วงก็ยังชอบทานทุเรียนก็ยังทานขนมปกติอะค่ะคือใช้ชีวิตปกติแต่ว่าแบบแค่ลดปริมาณลงนะคะปกติยังทานทุเรียนนะค่ะก็คือเป็นทีสองสามชิ้นอย่างเงี้ยก็เหลือชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพวกยังเยอะเรื่องกินเยอะๆเยอะคุณผู้ชมจะอยากอยากกินเนื่องนะก็สรุปว่าคือลดน้ำหนักกิน ก็ตอนนี Lynn, ้ก็เหลืออยู <g rab> ่ประมาณ65ค่ะ65-65กิโล8 4กิโลค่ะตอนนัดตอนนี้ก็คือวันที่วันที่สองพักอ่าพฤษภานะคะก็ใช้เวลาประมาณ4เดือนเนาะนเรียนขอบคุณค่ะวันนี้คือหนึ่งตัวอย่างจากตัวนี้ใช่ไห